อันนี้นะคะเป็นบวบเป็นเม็ดบวบหอมค่ะ เม็ดบวบหอมใบเตย ของฝากจากแม่จากกาญจนบุรีค่ะ แม่ส่งมาให้เมื่อวานนะคะ โดยคนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ ถึงวันนี้เที่ยงค่ะ ของไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ ไม่แตกไม่หักไม่อะไรเลยเขาแพ็คของมาอย่างดีเลย แพ็คของมาแบบ เออไม่ไม่ว่าให้ไม่กันไม่ไม่ให้กระทบกระเทือนเลยแหละ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเม็ดบวบ บวบหอมอ่ะ อันนี้มันมันไม่ใช่มันมันมันมีบวบหอมสั้นนะ มันมีบวบหอมสั้นประมาณคืบสองคืบอะแต่อันนี้มันไม่ใช่คืบสองคืบนะ มันเป็นบวบหอมยาว ยาวมาก ยาวมากๆเลยค่ะ ลูกอ่อนๆนะ เอามาต้มต้มกินกับน้ำพริกอะปลาร้าโอ้โหอร่อยมาก หอมหวาน แล้วก็เอามาแกงหรือว่าเอามาผัดไข่นี่นะโอ้โหสุดยอดเลย เอามาแกงก็ได้ แกงอะไรอะแกงส้ม หรือว่าแกงกับพวกอะไรอะแกงเห็ดอะแกงเห็ดแกงหน่อไม้อะก็ใส่ได้ แต่ว่าแกงหน่อไม้เคียไม่ค่อยไม่ค่อยใส่บวบ ไม่ชอบไม่ชอบกิน <laughs> ไม่ชอบใส่ นอกจากว่าเอามาลูกลูกอ่อนๆอะมาต้มจิ้มน้ำพริก แล้วก็ลูกใหญ่ๆหน่อยก็เอามาผัดผัดไข่อะอร่อยมาก มันจะหอม หอมเหมือนใบเตยอะแล้วไม่มันไม่ใช่กินได้แค่ลูกนะ ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้นะ ยอดนั่นอะเอามาต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยกินกับน้ำพริกปลาร้าหรือว่าจะเอามาใส่แกงหน่อไม้อะก็เคลียร์ไปเห็นคนในสปปลาวเขาแกงไงแต่นี้เคลียร์ก็เลยว่าอ้าวไปหายอดบวบนี่กินได้ด้วยเนาะก็เพิ่งเคยเห็นอ่ะ ก็เลยเอามาแกงมาแกงมั่งโอ้โหสุดยอดเลย อร่อยมาก เนี่ยค่ะ เป็นเม็ดบวบหอมใบเตยของฝากจากแม่จากกาญจนบุรีค่ะ เคียจะเอามาปลูก